ผลบุญจากการอโหสิกรรมจะทำให้ใครบางคนที่มองคุณผิดไปเนี่ยตาสว่างสักทีนะคะ พลังบุญแต้มบุญของคุณตอนนี้ต้องบอกเลยถึงทีของคุณแล้วนะคะที่จะได้เปล่งประกายถึงที่ของคุณแล้วที่จะได้ทวงความเป็นธรรมให้กับดวงชะตาชีวิตของคุณนะในช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยว่าพลังบุญของคุณนะคะผลบุญของคุณจะสำเร็จผลแล้วบุญจากการที่คุณอโหสิกรรมจากการที่คุณแผ่เมตตาจะทำให้นะความจริงปรากฏอะไรที่เคย ไม่ดีอะไรที่ เคยทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจใครที่เคยพูดไม่ดีคิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณนะหรือมองคุณผิดไปวันนี้นะ24 ชั่วโมงนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่ามันอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นมานะความจริงปรากฏนั่นแหละนะทำให้คนที่เคยมองคุณผิดไปได้ตาสว่างได้รู้เช่นเห็นชาติได้รู้ความจริงเสียที หากเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าธุรกิจต่างๆก็แล้วแต่หากคุณโดนหักหลังโดนคดโกงโดนใครบางคนมองไม่ดีเพราะมีคนใส่ร้ายป้ายสีเป็นไปได้เหลือเกินว่า24ชั่วโมงนี้อาจจะมีเหตุอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ความจริงปรากฏจนทำให้คนที่เคยมองคุณผิดไปเนี่ยได้ตาสว่างสักทีนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของความรักนะคะที่อาจจะมีใครบางคนคอยปั่นหัวนะเคยพูดเสี้ยมนะทำให้ คู่ของคุณนะมองคุณผิดไปมองคุณในแง่ที่ไม่ดีเท่าไหร่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยฟ้ามีตาเวรกรรมมีจริงมันจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เขารับรู้ความจริงบางอย่างจนทำให้เขารู้สึกว่า จริงๆแล้วคุณไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นพูดมาหรือไม่ได้เป็นอย่างที่ใครเขา ใส่ความหรือใส่ร้ายคุณนะเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาจะตาสว่างสักทีหรือถ้าเกิดว่าเขางมงายนะ หลงอยู่กับอะไรที่มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เป็นไปได้เหลือเกินว่าวันเนี้ยนะมันเหมือนเขาตื่นนะตื่นจากกงกรรมของเขาอะไรบางอย่างหรือตื่นรู้ทำให้เขาได้รู้ตัวว่าจริงๆแล้วคุณมีคุณค่ามากแค่ไหนแล้วคุณมีความสำคัญมากเพียงใดมันเหมือนกับว่าเขาจะตาสว่างจากสิ่งที่มันเป็นความขุ่นมัวสักทีนะเขาจะรู้เลยว่าคุณดีกับเขามากขนาดไหนนะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาจะ ได้รับรู้ความจริงบางอย่างได้เห็นอะไรบางอย่างในความเป็นจริงนะตาสว่างสักทีเห็นแล้วว่า ไม่เห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นดอกบัวเป็นดอกบัวสักทีนะ เห็นคุณว่ามีคุณงามความดีสักทีนะและเห็นรู้ดีว่าอะไรที่มันไม่ดีก็จะได้ตาสว่างในวันนี้หรือ24ชั่วโมงนี้อย่างแน่นอนนะ คือต้องบอกเลยความจริงจะปรากฏจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเปิดทิศเปิดทางนะคะหรือความจริงปรากฏให้ทำให้คนที่เคยมองคุณไม่ดีมองคุณในแง่ลบนะได้รับรู้ความจริงความจริงปรากฏจนได้รับรู้คุณงามความดีของคุณนะแล้วก็เกิดภาวะตาสว่างสักทีได้รู้สักทีว่าคุณน่ะมีดีขนาดไหนนั่นเองโอ้นะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ